สวัสดีครับ ผมก็จะมามีวิธีมาแนะนำสำหรับคนก็คือตอนนี้เนี่ยมันมันเป็นข่าวเต็มโซเชียลเต็ม กระแสออนไลน์เลยนะครับว่าแบรนด์ oppo และแบรนด์ realme เนี่ยมันมีแอปพลิเคชันบางตัวที่เราไม่ได้ติดตั้งมันติดมาในเครื่อง ซึ่งเป็นแอปเงินกู้เป็นแอปที่เราไม่ได้ประสงค์ที่จะติดตั้งเนี่ยมันติดมาในเครื่องแล้วมันไม่สามารถ ลบออกได้นะ ผมก็เลยมีวิธีเล็กๆน้อยๆมาแนะนำละกัน แต่ผมในเครื่องผมเนี่ยผมใช้ oppo ผมไม่มีนะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยแฟนผมใช้ realme อ่าผมลองเช็คของแฟนดูของแฟนผมมีนะ ผมก็ได้ทำการ ปิดการใช้งานอะไรไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งของแฟนผมก็ถอนไม่ได้เหมือนกัน อืม แต่ว่าผมไม่มีผมจะมาสมมุติแล้วกัน สมมุติว่าเป็นแอปตัวนี้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้ อืม ก็กดแช่ไปที่แอปนะครับ แล้วก็ไปตรงที่ข้อมูลแอปพลิเคชัน พอไปตรงข้อมูลแอปพลิเคชันเสร็จปั๊บเนี่ยขั้นแรกเรามากด อ่าถ้าเกิดของใครมีคำว่าถอนการติดตั้งกดถอนได้เลยนะครับ แต่ของผมมันไม่มีเนาะ อืม ซึ่งถ้ามันจะถอนการติดตั้งอะไรได้นะมันต้องไปรูทเครื่อง แต่มันจะหมดประกงประกันอะไรมันจะวุ่นวายนะ ก็อย่าไปหาทำนะผม อ่า เอาเป็นว่าเอาเบื้องต้นนี้ก่อน นี่เราก็มากดคำว่าบังคับหยุด ครับผมกดบังคับหยุดไปเลย แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยพอเรากดบังคับหยุดเสร็จแต่ออกไปหน้าจอเนี่ย มันก็จะยังมีแอปพลิเคชันที่โชว์อยู่ อ่า ซึ่งถ้าเกิดเราไม่อยากให้มีแอปพลิเคชันโชว์ตรงหน้าจอเนี่ย เราต้องมากดปิดใช้งานนะครับผม อ่าพอกดปิดใช้งานเสร็จ มันจะขึ้นมาหน้าจอให้เราใส่รหัสหน้าจอนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับผม อ่าของผมมีเนาะ ตอนอัดวิดีโอมันอาจจะมืดไปนะครับผม เพราะมันเป็นเซ็นเซอร์ ของระบบ อ่า พอทำเสร็จปั๊บ มาตรงแจ้งเตือนเนี่ย ถ้าของใครเปิดอยู่ให้กดปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ขั้นที่สองเนี่ยให้มาตรงการใช้งานเนื้อที่เก็บข้อมูลนะครับผม แล้วกดล้างข้อมูลไปเลยครับ อ่า เหลือศูนย์หมด แล้วก็มา อ่า การจัดการแอปหากไม่ได้ใช้งานเนี่ยให้เปิดไว้นะครับผมให้ติ๊กเปิดไว้อย่างนี้ แล้วก็แสดงผลอยู่บนแอปอื่นเนี่ย ให้เราปิดไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดไว้บางทีถ้าเกิดมันกลับมาใช้งานแอปได้เงี้ยมันจะไปทำใช้งานอยู่บนทับแอปอื่นได้นะ อ่าพอเรากดออกไปหน้าจอปั๊บอ่าแอปที่ผมนั้นก็ไม่มีแล้ว อืมยังไงก็ขอฝากวิธีเล็กๆน้อยๆไว้ตามนี้ละกันเนาะไม่ต้องตื่นตระหนกไม่ต้องตกใจนะผมมันไม่ได้มีปัญหาอะไร และตอนนี้ทาง oppo และ realme เขาก็แถลงการมาแล้วว่าเขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์สำหรับให้เรามาอัปเดตเพื่อที่จะถอนการติดตั้งของแอปพลิเคชันที่ ติดตั้งมาในเครื่องแล้วไม่สามารถลบออกได้นะ อืมยังไงก็ ติดตามข่าวกันไปแล้วกันติดตามการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปจริงมันไม่มีอะไรน่ากลัวครับผมยังไงก็ฝากวิธีเล็กๆน้อยๆไว้ด้วย ครับผมสวัสดีครับ